วันนี้ครับอยู่กับ SUV ขายดีของทางร้านอีกแล้วนะครับ บอกเลยขวัญใจพ่อบ้านหลายๆท่านนี่ซื้อไปใช้กันเยอะมากนะครับ เป็นคันนี้เลย Mazda CX-5 2.2 XDL นะครับ ใครสนใจเซ็นไฟแนนซ์คันนี้นะครับ บอกเลยราคาตั้งนะ มือหนึ่งออกมาเลย1.7 ล้านกับ1.8 ล้านเราไม่ขายเราขายที่ 767,000 เท่านั้น แล้วพับเบาะได้ราบด้วยนะคันนี้ฟืบพับจากข้างหลังได้ด้วย ข้างหลังนะครับสำหรับสายแคมปิ้งขึ้นเขามีที่ชาร์จแบต power outlet ได้ตรงนี้นะครับ ดู signature ของเขาคือ มีซันรูฟนะครับคันนี้นี่ได้ซันรูฟนะครับ ได้ feel การไปเที่ยวครอบครัวทะเลภูเขารับลมได้เต็มที่เลย บอกเลยถ้าใครสนใจนะครับ หารถ SUV ใช้งานนะครับ อยาก upsize รถนะ ผมบอกเลยคันนี้สวยมาก ได้สีแดงด้วย พร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่ม 2.79 เท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจรีบทักกันเข้ามานะครับ หมดแล้วหมดเลยแน่นอนนะครับ
pcccar รถสวย ไลน์แอท @pcccar
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว Q Confirm นะครับ ที่รถมือ 2 รถสวย pcccar ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับ SUV ขายดีของร้านเราอีกคันหนึ่งเลย แล้วเป็นรถที่คนทักเข้ามาซื้อกันเยอะมากนะครับ เป็นรุ่นนี้เลย Mazda CX-5 2.2 XDL นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้โฉมล่าสุดตัวท็อปได้ซันรูฟอะไรครบเลยออปชั่นระบบความปลอดภัยมีให้เพียบนะครับ ขวัญใจพ่อบ้านหลาย ๆ ท่านนะที่หารถไปใช้ในครอบครัวอยากได้ทั้งความปลอดภัยได้ทั้งออปชั่นเรื่องช่วงล่าง แล้วก็เรื่องประหยัดน้ำมันนะครับ อันนี้ตอบโจทย์หมดเลยนะครับ หรือใครบางคนนะครับขับรถเล็กอยู่อยาก upsize เป็นรถ SUV ก็คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ บอกเลยว่าหายจากป้ายแดงไปเนี่ยราคาเนี่ยบอกเลยรถเป็นล้านอ่ะ พอป้ายแดงคันนี้อยู่1.7 ล้านนะครับ แต่เราขายเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยบอกท้ายคลิปนะครับ มาดูตัวรถกันก่อนคันนี้นะครับ จะได้เป็นสีแดง บอกสีแดงแป๊ดสวยมากนะครับ บอกเลยเป็นสีพิเศษนะครับ โคมไฟก็จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคันนี้จะเป็นไฟดวงเล็กตาเล็กนะครับ จะเป็นตัว minor change แล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นปี 16 15 จะเป็นไฟใหญ่นะ ตัวนี้ก็จะมี Adaptive มีเรดาร์ข้างหน้าให้แล้วนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าให้ครบนะครับ กล้องหน้ามีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับคันนี้โหบอกเลยว่า ออกไวอีกแน่นอนต้องรีบนะครับ แม็กตัวนี้ก็ให้เป็นแม็ก two-tone Mazda สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ว่าคันนี้นะช่วงล่างเนี่ยเข้าโค้งที่100เนี่ยยังไม่หลุดโค้งเลยเกาะถนนมากๆอ่ะตัวนี้ก็ได้บอกปลอดภัยอย่างที่บอกมีใบสปอร์ตที่กระจกข้างเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างเป็นสีแดงนะครับ สีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียม แล้วก็ มีคิ้วกันสาดอะไรให้เรียบร้อยนะ ข้อสำคัญตัวนี้มีซันรูฟมานะครับคันนี้ได้ซันรูฟมาด้วยนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ กุญแจมาได้เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครเคยใช้นะ กดผ่านนี้ได้เลย ภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำมีเบาะไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆนะครับนี่ มี i-Stop ให้นะมี lane keep ออกนอกเลนเตือนเข้าเลนได้ park sensor นะครับเปิดประตูหลังผ่านข้างในรถก็ได้นะครับ มาดูโครงสร้างกันก่อนนะเดี๋ยวออปชั่นภายในรถเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ สีแดงจะเห็นรอยเม็ดอาร์คชัดมากนะครับรูยังกลมคมกริบเรียงตัวสวยงามนี้ถือว่าสวยมากคันนี้รับประกันไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ ดูห้องผู้โดยสารนะครับนี่นะครับ ปึ๊บดูรูแม่อาร์ครับรอยจับหุ่นยนต์เดิมยังอยู่นะครับ ให้ความสวยให้แบบความเท่มากๆเลยคันนี้นะครับ ยางก็ค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้นะครับยางให้มาขอบ19นะครับรู้สึกปียาง ยังปี20แต่ดอกยางนี่ยังเหลือแน่ๆนะใช้ได้อีกเต็มที่นะครับปี2ปีอย่างแน่นอนเอาไปก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยาง ครีบฉลามมีให้แล้วนะครับแต่งมาเพิ่มให้เรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์หลัง4ตัวนะครับกล้องถอยหลังครบนะครับ เป็นตัว Skyactiv นะครับเทคโนโลยีนะครับ ตัวนี้ขับ4ด้วยเห็นป่ะมี AWD นี่คือขับ4 CX-5 ขับ4 Full Time ขับเครื่อง4ล้ออีกโอ้โหตอบโจทย์มากคันนี้ ขึ้นเขาลงห้วยได้เลยนะครับนี่ ที่สำคัญเปิดประตูหลังเป็นไฟฟ้าเหมาะผู้ชายผู้หญิงใช้งานได้นะครับใครที่ชอบเดินทางคนเดียวขนของเยอะๆอันนี้ก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูว่ามียางอะไหล่ให้โอ้โหดูดิยางอะไหล่ยังดอกแน่นๆใหม่ๆอย่างนี้เลยแทบไม่มีการใช้งานเลยดอกโคตรแน่นโคตรครบอะครับ นี่แล้วพับเบาะได้ราบด้วยนะคันนี้ฟืบพับจากข้างหลังได้ด้วย ข้างหลังนะครับสำหรับสายแคมปิ้งขึ้นเขามีที่ชาร์จแบต power outlet ได้ตรงนี้นะครับ เอาไว้ไปแปลงเป็นปลั๊กพ่วงต่อพัดลมเตาปิ้งย่างได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ปิดไฟฟ้าปิดได้ง่ายอย่างนี้เลย นะครับสวยงามมากๆนะค่อยๆปิดลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์ไฟท้ายก็จะให้อารมณ์ โฉบเฉี่ยวแบบสปอร์ตนิดนึงนะไฟกลมนี้เหมือนไฟหน้าเลยบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับได้ทั้งความสปอร์ตได้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็ได้ SUV พื้นที่ใช้สอยเยอะแยะเลยคันนี้ ดูโครงสร้างอีกฝั่งกันบ้างนะครับ โอ้โหรอยเป็นอาร์คเดิมมากครับบอกเลยว่ารถไม่เคยโดนข้างไม่เคยถอดประตูอย่างแน่นอน เพราะที่นี่รับประกันอยู่แล้วไม่มีรถชนหนักไม่มีรถพลิกคว่ำไม่มีรถจมน้ำไมล์แท้ 100% ลงในสัญญาทุกคันนะครับ นี่เบาะไฟฟ้าฝั่งผู้โดยสารก็มีให้นะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่เลยนะครับคันนี้ นี่ครับดูเม็ดอาร์คกลมดิกอย่างนี้เลยสวยงามมากนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ มาอยู่ส่วนตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Mazda CX-5 นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,200 cc นะครับเป็นเครื่อง Skyactiv Technology นะครับของ Mazda อย่างนี้เลยเครื่องดีเซลด้วยนะโคตรประหยัดน้ำมันสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะ1จุด2จุดนะครับมก.อยู่นี่ข้างบนครบนะครับ ฝากระโปรงเดิมมาด้าแน่นอนเพราะมีโลโก้มาด้านี้รูยังคมนะครับรับประกันเลยไม่มีชนข้างชนหน้าอย่างแน่นอนนะเพราะเราลงในสัญญาอยู่แล้วบอกเลยคันนี้น่าใช้งานมากนะพ่อบ้านท่านใดหารถ ระบบความปลอดภัยเยอะเซ็นเซอร์เตือนเยอะหรือช่วงล่างหนึบๆขับดีๆเพิ่มความปลอดภัยในครอบครัวนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากทุกการเดินทางทั้งต่างจังหวัดและในเมืองนะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างว่าออปชั่นได้อะไรบ้างนะครับ เราก็อยู่ภายในรถของเจ้า Mazda CX-5 2.2 XDL คันนี้แล้วบอกเลยว่าสภาพข้างในนี่ยังใหม่กินใหม่นี่ยังอยู่แน่นอนนะครับเบาะนี่ได้เป็นสีดำสวยๆอย่างนี้เลยเบาะหนังหมดนะไม่ใช่เบาะผ้าดูแลรักษาง่ายนะดีไซน์เขาจะเป็นสีดำตัดด้วยลายไม้สีเข้มอย่างนี้ให้ความสวยงามนะครับช่องเก็บของกว้างๆใหญ่ๆอย่างนี้ใส่สำเนารถใส่อะไรได้หมดนะครับตัวนี้ให้ลำโพงมาเป็นลำโพง Bose ด้วยดูข้างประตูล่างก็ได้นะครับได้ลำโพง Bose บอกเลยเครื่องเสียงดีมากๆนะครับแอร์แบ็กรอบคันอยู่แล้วระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น ABS 4 ล้อระบบกันลื่นถลายการเตือนออกนอกเลนเซ็นเซอร์รอบคันไม่ว่าจะเป็น blind spot หรือจะเป็น Adaptive โอ้โหช่วยขับก็คือออปชั่นมาครบๆระบบความปลอดภัยเพียบเหมาะกับรถครอบครัวที่บอกเลยว่าสายพ่อบ้านนี่ห้ามพลาดเลยหารถใช้ในครอบครัวและขับเองก็หล่อด้วยนะครับตัวนี้ก็มาจากจอเดิมจอ Mazda แท้ๆจากโรงงานแล้วไม่มีการเปลี่ยนอะไรแน่นอนนะครับนี่สัมผัสได้นะครับในวง Navi นะครับตัวนี้นะครับมี Navigator ดูหนังฟังเพลงได้รับโทรศัพท์ได้นะครับเชื่อมกับพวงมาลัยอยู่แล้ววันนี้ครับมาดูส่วนต่อไปมันจะมีที่ใส่ DVD ให้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับมีแอร์ให้4ตัวนะครับ กลาง2ซ้ายขวานะครับปกตินะครับอันนี้ไฟพาหมากกดใช้งานได้ปกติตรงนี้นะครับตัวนี้ได้เป็น push start เหยียบเบรกสตาร์ทกุญแจพกไว้ในกระเป๋าอย่างเดียวนะก็สะดวกสบายในการใช้งานเพราะตัวนี้ตัวท็อปแล้วนะครับแอร์ก็แยกซ้ายขวาแบบ Dual Zone มีจอดิจิตอลตรงนี้นะครับแยกสถานะนะครับ เห็นปะถ้าปรับฝั่งนี้ฝั่งนู้นมันก็จะไม่ขึ้นนะครับเพราะมันแยกซ้ายขวาให้นะครับเป็น auto ก็ได้แล้วแต่เราชอบนะครับมี power outlet ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้งานได้ง่ายนะอันนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะบอกการขับขี่ทุกคนเลยใครเพิ่งหัดขับรถก็ขับได้นะครับเพราะว่ามันไม่ขับยากเหมือนพวกเกียร์ manual เกียร์ออโต้มันเหยียบเบรกเข้าเกียร์ได้เลยก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นโอ้ใช้ได้ทั้งครอบครัวนะครับอันนี้มีเกียร์บวกลบ manual ให้ด้วยนะครับเอาไว้เพิ่มอารมณ์ในการขับขี่นะครับตัวนี้นะครับจะ sync กับจอนะครับเพราะว่าคันนี้รู้สึกถ้าขับที่100เนี่ยจอจะสัมผัสไม่ได้เราต้องใช้อันนี้หมุนแล้วมันก็จะลิงก์กับจอเพิ่มเสียงลดเสียงเห็นปะลำโพงใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ออกแบบมาเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วออโต้โฮเบรกมีให้ครบนะครับที่วางแก้วน้ำครบครันนะครับช่องเก็บของใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้เลยนะครับ ดู signature ของเขาคือ มีซันรูฟนะครับคันนี้นี่ได้ซันรูฟนะครับได้ feel การไปเที่ยวครอบครัวทะเลภูเขารับลมได้เต็มที่เลยอันนี้นะครับมาดูส่วนพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยก็หุ้มหนังสีดำนะครับมี multifunction ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเล่นกับจอได้นะครับแล้วก็จะมี Adaptive Cruise Control หรือ Cruise Control เองก็คือตั้งค่าระยะได้ เตือนชนกันหน้าได้ตั้งได้หลายระยะนะครับขับเองได้ไม่ต้องใช้แบบว่าใครออกต่างจังหวัดไกลๆโหมดนี้มีประโยชน์มากนะเอาไว้พักขานะครับให้มันขับเองนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันไม่ติดอยู่แล้วมันก็ใช้ตั้ง100ก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับคอยแตะเบรกเดี๋ยวนี้ก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับถ้าใครสนใจนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าสีแดงมีคันเดียวในร้านนะได้เครื่องดีเซลขับ4ด้วยคันนี้ขับ4 full time ก็คือ ลุยน้ำได้นะครับไม่แทดแน่นอนลงหลุมก็ขึ้นได้ง่าย ถ้าขึ้นเขานี่สบายมากใครที่ชอบไปแบบจังหวัดปายหรือทางโค้งเยอะๆหรือจะไปเขายงเขาใหญ่ที่ต้องขึ้นเขาลังลาดชันอ่ะคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ นี่นะครับกระจกก็เป็นออโต้อยู่แล้วนะครับผม คันนี้นะครับ บอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยไปหายจากราคาป้ายแดงไป1 ล้านบาทถือว่าหายไปเยอะมากๆนะครับได้คุ้มๆเลยซื้อในราคาถูกมากๆเดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับอันนี้นั่งสบายแค่ไหน เราก็อยู่ห้องผู้โดยสารของเจ้า CX-5 คันนี้นะก็บอกเลยว่าเป็น SUV ที่กว้างนั่งสบายคันหนึ่งเลยดูดิยืดขาได้สุดนะครับสูง170หัวยังไม่ติดเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีแอร์ด้านหลังมาให้นะเผื่อคนข้างหลังร้อนไม่ต้องแย่งคนข้างหน้ามีให้2ตัวปรับระดับได้นะครับที่พักแขนก็มีให้อยู่แล้วสไตล์รถ SUV นะครับ มีที่เสียบ USB ตรงนี้นะครับชาร์จโทรศัพท์ได้ไม่ต้องไปแย่งคนข้างหน้าก็ให้ feel เหมือนแบบว่าท่านนะพาคุณพ่อคุณแม่หรือพาลูกหลานไปเที่ยวนั่งไกลๆได้ความสบายได้การคุยกันในรถนะครับเพราะอันนี้นั่งได้เต็มที่เลย 4-5 คนนะตัวไม่ใหญ่มากบอกเลยเบียดกันไปได้นะคันนี้ตอบโจทย์นะหรือจะเป็น ท่านใดที่ค้าขายออนไลน์อยากได้ที่แบบว่าพับเบาะได้ขนของได้เยอะตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่าค้าขายออนไลน์ก็อาจจะใช้ คือไปเที่ยวด้วยหรือใช้ในงานด้วยหรือ อันนี้รถไปตลาดนัดก็ได้นะครับแบบว่าขนของตลาดนัดเพราะว่าขนของยาวๆได้นะ วางทาบมันนี่เลยก็คือตอบโจทย์ทุกการใช้งานอ่ะได้คันนี้คือจบเลยแล้วราคาก็หายกับป้ายแดงไป1 ล้านอย่างที่บอกก็ถือว่าคุ้มมากแล้วดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะจ๊ะนี่แล้วดูไฟใช้งานได้ทุกดวงนะครับกระจกก็เป็นไฟฟ้าเดี๋ยวนะอันหลังอันนี้ครับเปิดขึ้นได้นะครับ ABS ก็มีให้นะทั้งคนด้านหน้าและด้านหลังความปลอดภัยก็ให้มาเพียบแล้วถ้าใครสนใจนะครับรีบติดต่อมานะครับมีคันเดียวนะสีแดงแรงฤทธิ์อันนี้นะเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นและราคากันเลย จบกับการรีวิวของเจ้า Mazda CX-5 2.2 XDL คันนี้ไปแล้วนะครับ บอกเลยนะ ใครอยากได้นะ รถใหม่ๆ ปี 18 อย่างนี้ สีแดง สีพิเศษแบบนี้นะครับ แล้วบอกเลยว่า ออปชั่นเยอะมาก ความปลอดภัยเพียบ เบรก ABS ก็มีให้ 4 ล้อ Airbag ทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive ช่วยขับอีก โอ้โห สะดวกสบายในเรื่องการขับขี่นะครับ และพื้นที่ใช้สอยที่มากขึ้นด้วยนะครับ เผื่อใครอยาก upsize รถนะ ใครสนใจเซ็นไฟแนนซ์คันนี้นะครับ บอกเลยราคาตั้งนะ มือหนึ่งออกมาเลย1.7 ล้านกับ1.8 ล้านเราไม่ขายเราขายที่ 767,000 เท่านั้น ใครเอามาจากคลิปนี้นะครับ 167,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วบอกเลยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ออกได้ทุกอาชีพอายุงาน 6 เดือนขึ้นไปออกได้ขออะไรได้ท่าน 25,000 ขึ้นไป ออกได้เลยไม่ติดเครดิตออกได้เลยนะครับ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดอยากได้คันนี้ไปใช้ขับในเมืองหรือลุยต่างจังหวัดอย่างนี้ ก็นัดไฟแนนซ์ไปเซ็นต่างจังหวัดได้เซ็นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ บริการส่งรถได้ฟรีด้วยนะครับ บอกเลย ถ้าใครอยู่แถวนนท์อยู่แล้วอยากดูรถคันนี้มาดูได้ที่ pcccar ราชพฤกษ์ของเรา หรืออยากให้ผมรีวิวรถคันไหนฝากคอมเมนต์นิดนึงนะครับขอจากไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครอยากได้ SUV ตัวตึงช่วงล่างดีออปชั่นเยอะต้องรีบนะพ่อบ้านห้ามพลาดเลยคันนี้บอกเลยว่ามาแล้วออกไวแน่นอน CX-5